ขอเชิญพวกเราทุกคนลุกขึ้นยืน ครับผม พวกเราจะยืดเส้นยืดสายกันกับเพลงที่ไม่ได้เต้นมานานมาก
แหลมคมว่าแหลมคมพอจะเดาออกแล้วล่ะครับ ว่าเป็นเพลงอะไร
<laughs> ว่องไวจะบอกให้ว่าพี่เอมเขาใบใบให้แล้วนะ
โอ้โห อย่างนี้แหลมคมเดาถูกเป๊ะแน่นอน
ก็ ไปยืดเส้นยืดสายกันเลยกับเพลงแตนแตนแตน
นกตัวดำดำสามเหลี่ยมมุมฉากมันไม่เปิดปากมันไม่อยากให้เห็นฟัน นกตัวดำดำสามเหลี่ยมมุมฉากไม่เคยเปิดปาก เพราะว่ามันปวดฟัน โอ้ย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 นกปวดฟัน นกตัวดำดำสามเหลี่ยมมุมฉาก ไม่เปิดปาก ไม่อยากให้เห็นฟัน นกตัวดำดำสามเหลี่ยมมุมฉากไม่เคยเปิดปาก เพราะว่ามันปวดฟัน โอ้ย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 นกปวดฟัน เจ้านกตัวดำดำ เจ้านกสามเหลี่ยมมุมฉาก เจ้านกเป็นยอมอ้าปาก ให้คุณหมอรักษาฟัน เจ้านกตัวดำดำ เจ้านกสามเหลี่ยมมุมฉาก เจ้านกมันน่ารักมาก เจ้านกไม่ลืมแปรงฟัง เจ้านกตัวดำดำ เจ้านกสามเหลี่ยมมุมฉาก เจ้านกมีความสุขมาก มันเปิดปากยิ้มทั้งวัน